นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับภาครัฐและเอกชน ณ ห้องประชุมบุรฉัตรไชยากร กระทรวงพาณิชย์ ถึงแผนบริหารจัดการผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร ที่ให้เตรียมมาตรการรองรับปัญหาผลผลิต พร้อมส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศและขยายตลาดส่งออกด้วย
กระทรวงพาณิชย์นะครับเรา ดำเนินการล่วงหน้านะครับเราทราบว่าปีนี้เนี่ย ผลไม้จะออกเยอะนะครับโดยเฉพาะทุเรียน ลำไยแล้วก็มะม่วงนะครับเราก็จะมาดูว่าจะรับมาตรการอย่างไรที่อยากจะให้ เกษตรกรนะครับมีรายได้สูงสุดทำไงที่จะทำการตลาดเพิ่มเติมหรือล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะ ระบายสินค้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะครับกับหลายฝ่ายนะครับเหมือนที่ทราบนะครับ ของรัฐบาลเองเราอยากเห็นแนวทางในการให้มีตลาดนำนวัตกรรมเสริมและก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องหลักนะครับวันนี้เองได้รับความร่วมมือทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมกระทรวงต่างประเทศนะครับได้ดำเนินการพร้อมทุกด้านมีทั้งทูตพาณิชย์มีทั้ง พาณิชย์จังหวัดด้วยนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ สำหรับกระทรวง พาณิชย์เองเราทั้งดูทั้งตลาดภายในภายนอกเราว่าเกษตรกรเนี่ยมีจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านครอบครัวนะครับทำอย่างไรที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับทำอย่างไรที่ในภาวะที่สินค้าเกษตรมีเพิ่มขึ้นเนี่ยทุเรียนจะมีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะลำไยอาจจะมีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมะม่วง สิบเปอร์เซ็นต์ สับปะรด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมังคุด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ตามแผนงานและโดยทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์เราเองจะมีเจ็ดมาตรการ ยี่สิบห้า แผนงานในการรองรับเดี๋ยวจะให้รายละเอียดอาจจะอยู่กับท่านอธิบดีนะสอง สองท่านนะครับอธิบดีค้าภายในกับอธิบดีส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราเราอยากเห็นว่าเราเราพร้อมนะฮะเหมือนที่โดยเฉพาะยิ่งได้ผลักดันทูตพาณิชย์ให้เร่งขายนะฮะเร่งขายสินค้า เกษตรหรือโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยที่ออกมาในฤดูกาลนี้ที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้สูงสุดนะฮะครับผม ทั้งนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้เร่งดำเนินการในการแก้ปัญหา บี วาย ทู ซึ่ง ขณะนี้ตอนนี้ทราบว่าทางทางจีนเองก็ได้รับความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะครับผมเองก็จะได้มีโอกาสพบกับทางทูตจีนในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับก็จะมีการเจรจาทำอย่างไรให้มีการเร่งในการตรวจสอบเพื่อที่จะส่งโดยเฉพาะทุเรียนที่ออกมาปีนี้จะมีการเติบโต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ให้มีความคล่องตัวในการส่งออกได้มากขึ้นนะครับก็อยากเห็นเรื่องนี้ในการแก้ไขปัญหาได้นะครับครับผมทั้งนี้ขอให้ ทุกภาคส่วนดำเนินการตามมาตรการที่วันนี้ได้ได้ปรึกษากัน แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าปีนี้นะฮะเกษตรกร ผู้ปลูกผลไม้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ เพื่อเหมือนที่ที่บอกนะกระทรวงพาณิชย์เราเองเราเราเตรียมรับ มาตรการต่างๆ เพื่อที่จะให้ขายสินค้าได้มากขึ้นและได้ราคาดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็จะพูดเฉพาะบางมาตรการที่เป็น เรื่องที่เราเริ่มเริ่มต้นขึ้นจากในการประชุมครั้งนี้นะครับมาตรการในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะครับนอกจากเรื่องที่ทาง ทางกรมวิชาการเกษตรได้เร่งดำเนินการแล้วนะครับเรายังมีตั้งชุดนะครับเฉพาะกิจออกมาอีกสองชุดนะครับชุดแรกเป็นวอลลุ่มในการผลักดันการส่งออกผลไม้ไทยนะครับโดยท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับจะเป็นประธานในการที่จะติดตามนะครับแล้วให้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดหรือว่าทางทูตพาณิชย์ของเราในต่างประเทศนะครับรายงานเรื่องสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ด่านนะครับ ภาวะว่าตอนนี้มีรถติดสะสมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงมาตรการที่ได้เข้าไปดำเนินการแก้ไขนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งครับเป็นชุดที่จะใช้ในการเจรจากับจีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขอมอบหมายให้กับทาง กระทรวงเกษตรนะครับเป็น ตัวหลักนะครับในการที่จะเป็นหัวหน้าชุดในการเข้าไปเจรจานะครับโดยที่มีทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศนะครับจะเป็นผู้ support ข้อมูลและให้การอำนวยความสะดวกทุกๆด้านนะครับในส่วนเรื่องของแผนงานในประเทศครับจากที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนไปว่าปีนี้นะครับผลไม้เราเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวหลักๆที่เราจะโฟกัสก็คือทุเรียนมะม่วงแล้วก็ลำไยก่อนนะครับแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เชิญชวนทางผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับห้างโมเดิร์นเทรดนะครับที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะครับในการเข้าไปเชื่อมโยงตลาดล่วงหน้าในการเข้าไป ทำเป็นเกษตรพันธสัญญาในการที่จะซื้อสินค้าล่วงหน้ากับเกษตรกรนะครับเพื่อดึงสินค้าออกมานะครับก่อนที่สินค้าจะออกนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันนะครับนอกจากนั้นเวลาที่สินค้าออกเนี่ยก็จะมีการกระจายออกนอกแหล่งผลิตนะครับการสนับสนุนค่าบริหารจัดการการจัด Thai Fruit Festival นะครับปีนี้ได้เห็นแน่นะครับจะมี กิจกรรมอย่าง บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับในหลายจุดแน่นอนนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องการสนับสนุนบรรจุภัณฑ์นะครับสำหรับพวก ชาวบ้านชาวสวนนะครับที่อยากจะขายสินค้าออนไลน์นะครับรวมไปถึงการโหลดผลไม้ขึ้นเครื่องนะครับรวมไปถึงกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับจากบริษัทใหญ่ๆปั๊มน้ำมันมาร่วมในการที่จะรณรงค์การบริโภคผลไม้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีมาตรการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราดำเนินการร่วมกันนะครับ และส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าสินค้ามันออกมากระจุกตัวมากจริงๆนะครับ เราก็จะมีมาตรการการแปรรูปนะครับผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงทุเรียนหรือลำไยนะครับ รองรับด้วย ซึ่งมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ยนะครับ เพื่อรองรับผลไม้นะครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมดนะฮะหรือประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ตันนั่นเองนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมการ ส่งออกผลไม้ไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็มีทั้งสิ้น หก แผนงานแล้วก็ สามสิบสอง กิจกรรมนะคะสำหรับปีปีนี้นะคะ ซึ่งเราคาดว่ามูลค่าสำหรับโครงการที่เราดำเนินการเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยกิจกรรมที่หลักๆที่เราดำเนินการก็จะมีการจับคู่เจรจาธุรกิจผลไม้ ซึ่งเราจัดไปแล้วนะคะเมื่อเดือนต้นเดือนกุมภามีการนำ ผู้ส่งออก เก้าสิบหก บริษัท สามสิบ จังหวัดนะคะ จับคู่กับผู้นำเข้า หกสิบสาม บริษัทจาก สิบเก้า ประเทศนะคะ แล้วก็มีมูลค่าการเจรจาการค้ารวมกันเนี่ยกว่า สี่พัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งจาก ในส่วนที่เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ก็ได้ทางกรมก็ได้มีการสั่งการให้กับทางสำนักงานในต่างประเทศทั้ง ห้าสิบแปด แห่ง สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยนะคะ ได้ ดำเนินการจับคู่เพิ่มเติม นั่นก็คือว่าให้ไป เสาะหาผู้นำเข้าเพิ่มเติมเพื่อที่จะรองรับผลไม้ที่กำลังจะออก ของเราเนี่ยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของการส่งเสริมการค้าผลไม้ในต่างประเทศทั้งในรูปแบบออนไซต์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ผ่านทางด้าน ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ รวมไปถึงการทำการค้าบนแพลตฟอร์มด้วย ซึ่งในส่วนของกรมเราเนี่ยก็มีการไปตั้งร้านที่เราเรียกว่าร้านท็อปไทย ท็อปไทยสโตร์นะคะ อยู่บนแพลตฟอร์ม ในต่างประเทศ ตอนนี้มีประมาณ สิบ กว่าแพลตฟอร์มกระจายอยู่ทั่ว ทั้งในเอเชียนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการขยายการค้า ในส่วนของแพลตฟอร์มนี้เพิ่มขึ้น เราได้มีการจับคู่แล้วกับทาง Let's Tango ที่อยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งเราคาดว่าก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยในการส่งออกสินค้าผลไม้ของเราได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการ ส่งเสริมการส่งออกผลไม้ผ่านงานแสดงสินค้านานาชาตินะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการจัดเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้คงจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในการที่จะ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ กิจกรรมการส่งเสริมการค้าการขายในเรื่องของผลไม้สด แล้วก็งานใกล้ๆนี้ที่เราจะจัดเนี่ยนะคะ ก็คืองานไทเฟกอนุก้าในเดือน พฤษภาคมนะคะ ที่เมืองทองธานี ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ อันดับต้นๆของเอเชียนะคะ แล้วก็จะมีผู้ประกอบการเข้ามาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยรายเนี่ยนะคะร้อยบริษัททั่วประเทศเอ่อทั่วโลกนะคะที่จะเข้ามา ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการผลักดันในการใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ นะคะกรมก็จะมาคลี่ทั้งหมดว่าในส่วนของ เอฟ ที เอ ที่เรามีแล้วเนี่ยนะคะ สิบหก ฉบับกับ ยี่สิบสาม ประเทศเนี่ยเราสามารถจะใช้ประโยชน์เพิ่มเติมจาก เอฟ ที เอ ได้อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของผลไม้ไทยด้วย เพราะว่าตรงนี้ต้องสร้างความแตกต่างค่ะ ว่าผลไม้ไทยเนี่ยถึงแม้เราจะปลูกแล้วก็มีความใกล้เคียงกับประเทศในภูมิภาคนี้นะคะ แต่คุณค่าแล้วก็รสชาติอาจจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้เราก็พยายามที่จะสร้างความแตกต่างโดยสร้างอัตลักษณ์ของสินค้าไทยให้แตกต่างกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ในส่วนของกระทรวงเกษตรนะคะ เราก็ได้ดำเนินการมาตรการในการที่จะตรวจสอบป้องกันไม่ให้มีการปนเปื้อนสาร บี วาย ทู ในทุเรียนที่จะส่งออกไปจีนอย่างเต็มที่นะคะ มีการขับเคลื่อนแล้วก็คิกออฟกันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นจันทบุรีโมเดลอยู่แล้ว โดยล้งส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วในภาคตะวันออกทุกจังหวัดที่มีการปลูกและก็ส่งออกทุเรียนก็ดำเนินการพร้อมกันในช่วงวันเดียวกันรวมทั้งภาคใต้บางส่วน ซึ่งทุเรียนยังไม่ได้ออกสู่ตลาด แต่ก็ได้ร่วมดำเนินการในการขับเคลื่อนที่จะสร้างการรับรู้นะคะ แล้วก็ป้องกัน แล้วก็สื่อสารในเรื่องมาตรการต่างๆ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบบทลงโทษ แล้วก็ในเรื่องของการตรวจของแลบแล้วก็การสื่อสารสร้างการรับรู้ทำความเข้าใจกับทางฝั่งผู้นำเข้าทางประเทศจีนนะคะ ซึ่งข้อมูลจากการดำเนินการหลังจากวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมานะคะ ก็จากข้อแจ้งเตือนจากทางจีน แล้วก็มาตรการที่ทางกระทรวงเกษตรได้ได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทางประเทศจีนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่จะตรวจสอบในการผ่านด่านก็คิดว่าจะคลี่คลายดีขึ้นเป็นลำดับนะคะค่ะ ก็ขอเรียนให้ทางสื่อมวลชนได้ทราบและก็ได้ประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมสัญชัย บุรณชัยคีรี นายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทย วันนี้เนี่ยตลาดที่ประเทศจีนเนี่ยก็ยังไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรากังวลตอนนี้ก็คือเรื่องด่านที่กำลัง ยังได้รับการแก้ไขยังไม่สิ้นสุดนะครับ ก็รอการแก้ไขตรงนี้ว่าถ้าถ้าจีนเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องด่านนำเข้าให้สามารถนำเข้าได้เร็วขึ้น แล้วก็การตรวจก็เป็นการสุ่มตรวจ ผมเชื่อว่าตลาด ทุเรียนที่กำลังถึงในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะฮะสำคัญอยู่ที่ด่านนะครับขอบคุณครับ
กระทรวงพาณิชย์เองเราได้เตรียมการพร้อมนะครับในเรื่องการออกของผลไม้ในปีนี้ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็พยายามทำให้เต็มที่เพื่อว่าเกษตรกรเราจะได้รายได้สูงสุดนะครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ